มาจิบกาแฟนำกันเด้อพี่น้อง นี่ในการเย็น โอ้ ขออนุญาตด้วยครับเด้อตั้งกล้องบ่ตรงปานใด บรรยากาศอยู่ท้องทุ่ง อยู่ท้องทุ่ง ยามเช้า แดดอาจจะจ้านิดนึงนะครับ นี่นี่นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่พี่น้องบรรยากาศนี่ กำลังสิจิบกาแฟโต๊ะกาแฟน้อยๆของผู้ขานี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตชงกาแฟก่อนเด้อครับ ผู้ขาก็สิลองเฮ็ดไอ้นี่เฮ็ดเป็น ถ่ายวิดีโอให้ คนเบิ่งว่าวิถีชีวิตของคน ที่อยู่ไร่อยู่นาเป็นแนวใดเนาะ หม้องถ่ายทำนี่ก็เป็นตำบลมหาชัยเด้อครับ อ่า เป็นตำบลมหาชัย อำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม แดด โอ้ย้อนแสงนิดนึงเนาะ ผู้ขากินกาแฟดำเด้ อเมริกาโน่ครับ ผสมน้ำตาลนิดๆ Good morning. How have you been up to? How have you been up to? This morning. Drinking coffee.
ก็บรรยากาศยามยามเช้านะครับยามเช้ากับประมาณนี้ ครับอยู่ที่ ทุ่งนาครับ ของเดือนยามเช้าของเดือนกันยายนนะครับใกล้จะถึงฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวแล้วนะครับอีกจักหน่อยก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วครับ บ่เกิน ไม่เกิน เดือนนี้นะครับไม่เกินเดือนนี้หรืออาจจะประมาณสิ้นเดือนก็น่าจะได้เก็บจะได้เกี่ยวข้าวแหละกันแล้วนะครับสำหรับเกษตรกรชาวนา ผู้อยู่ไร่อยู่นานะครับคนที่เฮ็ดนาทั้งหลายเนาะ อยากอยากเกี่ยวเต็มที่แหละผู้ขาก็ได้ ผู้ขามีโครงการอยากเฮ็ดโคกหนองนานะครับ เพื่อความมั่นคงของชีวิตและอาหาร ฝากเบิ่งในเด้อพี่น้องเอ้ยกำลังสิหัดเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์ นะครับกำลังสิหัดเฮ็ดเป็นยูทูบเบอร์ สิมีคนเบิ่งบ่บุล่ะ ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเฮ็ดคลิปแบบบ้านๆวิถีชีวิตแบบเรียบๆนะครับ slow life slow life นะครับ แบบ slow life slow life สบายๆนะครับอย่าเฮ็ดหยังให้มันยากเนาะ เฮ็ดให้มันเฮ็ดหยังที่มันง่ายๆบ่เครียด ดีกว่า นะจิบกาแฟนำกันพี่น้อง กาแฟดำนะครับกาแฟดำ ว่าบ่เห็นเนาะ ที่ผู้ขาเว้าภาษาอังกฤษนั่นอย่าว่าผู้ขากระแดะเด้อผู้ขามีหมู่อยู่ ต่างประเทศหลายคน นะครับ ครับมันก็ บ่แม่นเรื่องเสียหายเนาะที่เราสิ ฝึกเว้าภาษาอังกฤษนะครับมันก็เป็นภาษาสากล ภาษาที่คนทั่วโลกนิยมใช้นะครับ เป็นภาษา ที่ใช้ติดต่อสื่อสารกันทั่วโลกได้ก็คือภาษาอังกฤษนะครับ I having black coffee, Americano, Americano coffee. Sunshine. เอาซ้ำนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ไฮ่อยู่นากะแบบนี้แหละครับ ตอนเช้าก็แดดแน่มื้อนี้แต่ แต่สงบเงียบ นะครับระงมไปด้วยเสียงนกเสียงกา นะครับ โอ้บรรยากาศดีมาก นะครับ ขออนุญาตปิดคลิป ซ้ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย